มาผ่าแตงโมกัน ทำไมถึงมาผ่าแตงโม จะผ่าแตงโมให้ ชอบแพทชอบผ่าแตงโมกินแบบนี้นะ จะผ่าให้ดู แพทจะผ่าครึ่ง แตงโมนี่แพทล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ แล้วเราก็จะผ่า ต้องเป็นมีดที่มันคมหน่อยมั้ง มีดแพทนี่มันคมไหมล่ะ คมอยู่ อ่ะ ผ่ามาก็ได้แตงโมแบบนี้ ช้ำๆหน่อยไม่เป็นไร แล้วเราก็จะคว่ำอย่างนี้ แพทชอบผ่ากินแตงโมกินแบบนี้นะ จะผ่าให้เพื่อนๆดู ผ่าแบบนี้ก่อน ผ่าแตงโมแบบแฟนตาซี ผ่าแบบนี้
Oh my god, that looks good.
แล้วเราก็จะหันข้างมา แล้วก็ผ่าแบบนี้กิน
เพื่อเกิดกินไม่หมด
ใส่ตู้เย็น
อย่าเอามารักเหมือนกัน
แล้วก็จะได้แตงโมแบบนี้ มีดต้องคมๆหน่อย มีดไม่ค่อยคมเท่าไหร่
ชิมอันนึงด้วย
แล้วเราก็จะกินแบบนี้กัน นี่ เป็นแตงโม ชิม พี่เว้นจะชิม หวานเจี๊ยบเลย
Yeah.
แต่ช้ำไปหน่อยแต่หวาน
Mm.
อ่ะใครบ้างชิมดูเป็นไงหวานไหม หวานแต่ช้ำไปนิดนึง แต่หวาน
A lot of water.
A lot of water เลยอะช้ำแต่อร่อยนะ
Ah, that's too much water.
เราก็จะได้แตงโมแบบนี้มากิน เป็นแท่งๆเหมือนไอติมไหมหวานมาก
Watermelon juice. Watermelon juice.
หวานสุดๆอ่ะ <laughs> น้ำหยดต้องกินในอ่างนั่นแหละ ไม่งั้นหยดเปื้อนบ้านหมดเลยแซ่บ
ทำไมไพลอันหนึ่งไม่ได้อะ
ปลูกได้
ปลูกอันหนึ่งนะปลูกอันหนึ่งนะ
ปลูกตรงไหนนะลูก
Summer. 3 weeks.
ตรงนี้นะ เดี๋ยวมันหก
Okay.
น้ำจึงเลยเห็นไหม
Wait,
มากินในอ่างนี่
not move. Please. Okay.
กินในอ่างนี่น้ำ
Hi, moreถ่าย picture หนูทำมันนั้นมาเปิด the cover.
เอามา เอามา กดยังอ่ะกดแล้ว
เก็บปลายถุงละ
ทำไมชอบทำแบบนั้นนะ
I don't know.
เดี๋ยวเขาก็จะตลกเขาชอบทำตาแบบนั้นอ่ะเขาเพื่อนบอกว่าเขาเป็นอะไรมาเขาชอบทำตาอย่างนั้นเห็นไหมเขาแกล้งไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวแพทจะหั่น
Cross-eyed.
ใส่จานเดี๋ยวจะหั่นแบบนี้แล้วก็ใส่จานไว้